มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮุนมาเนตขอให้ไทยเปิดด่านชายแดน เตือนหยุดโยนความผิดให้กัมพูชา 2 กรกฎาคม 2568 สมเด็จฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแถลงอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาไม่มีนโยบายแทรกแซงกิจการภายในของประเทศใดทั้งสิ้น พร้อมเตือนให้หยุดกล่าวโทษกัมพูชาในปัญหาภายในของประเทศอื่น ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในประเทศของท่าน ท่านต้องแก้ไขด้วยคนของท่านเอง หยุดโทษกัมพูชาได้แล้ว มิฉะนั้นกัมพูชาจะต้องตอบโต้กลับ นายกรัฐมนตรีกล่าวอย่างหนักแน่นระหว่างเป็นประธานฉลองวันประมงแห่งชาติครั้งที่ 20 นะคะ ที่ได้จัดขึ้นณบึงตนเลบาตี จังหวัดตาแก้วเมื่อวานนี้ค่ะ ฮุนมาเนตยังได้เผยว่าแม้ในอดีตไทยจะเคยกล่าวหาหรือว่าดูหมิ่นกัมพูชาหลายครั้ง แต่รัฐบาลกัมพูชาได้อดทน เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนบ้าน โดยยืนยันว่าจะมีหลักฐานมากมายของการกล่าวร้าย แต่กัมพูชาเลือกจะไม่ตอบโต้หรือยกระดับความตึงเครียด ทุกสิ่งที่เราทำเป็นการปกป้องศักดิ์ศรี อธิปไตย และผลประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนชาวกัมพูชาเท่านั้น เขาเองได้กล่าวเสริม ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเริ่มที่จะตึงเครียดมากขึ้นนะคะ หลังจากเกิดเหตุทหารไทยเปิดฉากยิงใส่ฐานทหารกัมพูชาบริเวณที่หมู่บ้านเตโชมรกต อำเภอจอมกระสัน จังหวัดพระวิหาร เมื่อ 5:30 น.วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตที่กัมพูชาถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมมาอย่างยาวนาน เหตุการณ์นั้นส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นาย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ